รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะโทษเจ้าคุณแจ็ค
ครับ
ผู้ฆ่ายักษ์นี่ก็ไม่ได้ คนที่ฆ่าพระ
ครับ
ยิ่งกว่าแจ็คฆ่านี้นะ
ใครครับอาจารย์
ที่เป็นคนชื่อนพรัตน์หรืออะไรที่เป็นผอ.สำนักพุทธ
โอ
ตัวนี้แห้ละเป็นตัว เรียกว่าเป็น พ่อเปรตตัวพ่อ
พบกับรายการถกธรรมกับผมอาจารย์ไก่พีรวิชญ์วันนี้ก็เช่นเคยนะครับเรามาพบกันที่วัดสวนแก้วกับพระเดชพระคุณพระอาจารย์พยอมกัลยาโณกล่าวนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร
โอ้โหคิดถึงพระอาจารย์มาก ติดงาน
นึก เช่นเดียวกันเลย
<laughs> วันนี้นะผมมีเรื่องสนุกสนุกผมขออนุญาตเปิดแมสได้ไหมพระอาจารย์
วันนี้ สบายแล้วมีสเปรย์แล้ว เอาเลย เอา วันนี้มีสเปรย์
ผมอยากสนุกละ ผมวันนี้นะมากับเรื่องราวที่ผมไปได้ฟังมาแล้วแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แต่ตอนนี้เหตุไฉนใดเล่า
แจ็ค
จึงมาฆ่าพระพุทธศาสนาครับเจ้าคุณแจ็คเนี่ยมันยังไงครับ
แม่ แจ็คเปลี่ยนสัญชาตญาณความเป็นสมณะ ผู้จะสืบทอดอายุพระศาสนายั่งยืน
ครับ ครับ
และตัวเองก็คงจะหมดวาสนาบารมี ที่จะทำความดีต่อไปเห็นว่าปลดออกจากตำแหน่ง
โอ้โห
ถอดตำแหน่ง
ครับผม
ที่จริงไม่น่าเลยแต่ว่าสาเหตุตัวต้นเหตุทีเดียวเนี่ย จะโทษเจ้าคุณแจ็ค
ครับ
ผู้ฆ่ายักษ์นี่ก็ไม่ได้ คนที่ฆ่าพระ
ครับ
ยิ่งกว่าแจ็คฆ่านี้นะ
ใครครับอาจารย์
ที่เป็นคนชื่อนพรัตน์หรืออะไรที่เป็นผอ.สำนักพุทธ
โอ
ตัวนี้แห้ละเป็นตัว เรียกว่าเป็น พ่อเปรตตัวพ่อ ที่ว่าตอนนี้เขากำลังใช้คำว่าปราบเปรตนะ
แล้วสรุปแล้วเนี่ยพระกับไอ้คนที่ชื่อเนี่ยใครมันใหญ่กว่ากันพระอาจารย์
คือตอนนั้นเนี่ยสำนักพุทธเขาก็ผอ.เขาก็สำคัญน่ะ
ครับผม
เขาก็ไปบอกนี่คุณไปหาวัดมาที่ท่านไปหาวัดมา10
ครับ
วัดที่20 วัด วัดที่โทรมๆจะซ่อมจะอะไรเงี้ย แม้คุณพูดเรื่องนี้นะ
ครับ
ทำให้ทำไมเห็นจุดอ่อนของพุทธศาสนาเอาเงิน
ครับผม
กองคลังเงินที่จะทนุบำรุงศาสนาเอาไปให้มือใคร
ก็นี่
ไม่ดูมือเลย ว่าเขามีฝีมือทางไหน
ครับผม
อันนี้เสียดายงบตั้งร้อยเป็นร้อยล้าน
110 ล้านพระอาจารย์110
นั่นแหละ
ล้านหายไปในพริบตา
ถ้า เอาไปให้วัดที่ไม่เน้นเรื่องบูรณะอะไรนะ
ครับ
เน้นพัฒนางานพัฒนาอาชีพบางที วัดมาไม่ได้สักบาทนึง
โอ้จริงๆมันน่าจะมาตกกับวัดสวนแก้วสัก30-50 ล้านกันอย่างดี
ถ้าได้นะ
ครับผม
มีคนทำงานได้อย่างน้อยก็100 คน
โอ้แล้วคนไม่ตกงาน
ใช่
โอ้โห
เนี่ยที่ได้นี่ คือการตั้งเป้าการใช้งบ
ครับ
ที่จะไปทนุบำรุงศาสนา แบบผิดฝาผิดตัวเลย
ครับ
ตอนนี้พอพรุ่งนี้พอรู้ได้งบ ก็จะออกสมองประเภทเฉโก
ครับผม
ตลบตะแลง โอ้ไม่น่าเชื่อ
หาทางใช้งบ
แล้วไม่ใช่แต่ผู้ชายนะ
ครับอาจารย์
จำชื่อคนนี้ได้ไหมถนอมคงพิกุล
คุ้นมากเลยจำแม่นเลย
เป็นรองผอ.สำนักพุทธ
ใช่ครับไอ้
ไปหลอกนู่นที่วัด
แซบ แซบ
ที่อยุธยานะวัดใหญ่เลย
ครับ
ปรากฏว่า
ครับ
หลวงพ่อเนี่ย ท่านก็ เมตตาอยู่แล้วล่ะ พอยายนี่บอกได้เงิน10 ล้านไปเนี่ย หลวงพ่อวัดจนๆในอยุธยาเราเยอะ ขอไปแบ่งให้วัดละ100,000 500,000 600,000ได้ไหมหลวงพ่อหลวงพ่อจะมีเมตตาบ้างไหม
โอ้โห
ถามพระเนี่ยพอโดนว่าจะมีเมตตาบ้างไหม
ครับ
จะไปบอกกูไม่เมตตา
ไม่ได้
อาตมาไม่เมตตาหรอก
ไม่ได้
อายก็เลยเอาก็เอาไปแล้วยายนี่ไปไม่ได้ไปให้วัดเลย
โอ้โห แล้วตอนนี้ทราบว่าอีก90 ล้านยังตามหาไม่เจอเลย
ก็เนี่ย
แล้วเจ้าตัวยังทำใจไม่ได้เลยเจ้าคุณแจ็คที่ว่าเนี้ย
หลบเข้าไปในกุฏิไม่ออกมาเลย
ใช่ ไม่หนีไปแล้ว
นะไม่รู้นี่แต่ข่าวบางบอกว่ายังหลบอยู่เนี่ย
ครับ
ในกุฏิ
เขาบอกขอเวลาทำใจแล้วกี่วันพระอาจารย์
แต่ว่างานเนี้ยบาปกรรมมีจริงเห็นจะจะแล้วใครที่ทำกับศาสนาไว้ ก็บั้นปลายเนี่ยเห็นว่าเราจะตามยึดทรัพย์ แต่ที่ดินเนี่ยนะน่าจะยึดกลับคืนไหมหมด
โอ้โห 300 ไร่เหรอ
ใช่ น่าจะยึดคืน
โอ้ข่าวแรงมาก300 ไร่นะดูดีๆ
อันนู้นมันยังไม่เกี่ยว
เหรอ
เอาที่
ที่นี่ก่อนใช่ไหม
แปลงนครนายกก่อน
โอ้โหใหญ่มากพระอาจารย์แล้วทีนี้ผมสงสัยมีความสงสัยผมถามแทนท่านผู้ชมทางบ้านกันแล้วกันพระเนี่ยทำไมต้องคู่กับเหล้า แล้วเขาไปค้นในกุฏินะครับมีทั้งโอ้โหของแพงๆมีหมดเลย
กีฬาพาชีนาลี กีฬาน้ำบัตรอะไรเนี่ยเขาบอกมันไม่ถูกต้อง
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าไปเจอของสิ่งนี้ในกุฏิพระเนี่ย มันเหมือนกับเจอ อะไรดีล่ะ เสนียดจังไรก็แล้วกัน
แล้วไม่กว่านั้นน่ะผมอยากจะถามเลยว่าพระอาจารย์เนี่ยบวชมาตั้งนานแล้วพระอาจารย์เนี่ยใช้ถุงยางไหม
เกิดมาไม่เคยแล้วตั้งแต่บวช
ขออนุญาต
กางเกงในก็ยังไม่เคยเลย
อ้าวแล้วไอ้ที่ถุงยางไปอยู่บนไอ้นั้นจะอ้างว่าเป็นของลูกศิษย์ได้ไหม
ก็อ้างไปได้แต่ว่าใครจะเชื่อเท่านั้น
แล้วเขาเอาไว้ทำอะไรครับปกติกับพระที่ว่าเอาถุงยางเก็บไว้งี้เอาไว้ทำอะไรครับ
แต่มันไม่มีเรื่องอื่น ถ้า
โอ้โห
คนเราเนี่ยนะ แม้ที่จริงนะที่อยากจะทำเรื่องนั้นก็สึกไปทำได้มันเต็มที่
ครับ ก็นี่นะสิครับ
ใครเขาก็ไม่ว่า ไม่มีใครว่า เพราะเป็นธรรมชาติของพวกคุณอยากจะธรรมชาติ มันมีธรรมชาติสองตัว
ครับพระอาจารย์
ธรรมชาติส่วนหนึ่งต้องไปสนอง
ครับ
อยากขึ้นมาต้องไปสนอง ธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งอยากขึ้นมาทวนกระแส
อืม
ทวนฝืนทวนฝืนทวนฝืน
ครับ
จนความอยากหมดแรง
อื
ก็จากเราไป
ม ครับแล้วอย่างนี้มันไอ้เจ้าคุณแจ็คที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เขาจะไปตำร้านอาหารเขาไปเห็นแล้วยืดอกพกถุงหรือเปล่าเขาถึงแบบว่า <laughs> เอาไปแอบซ่อนไว้ในกุฏิแบบนั้น
แย่เลยแย่งานนี้
โอ้โห
แม้ช่วงนี้มันบังเอิญอะไรก็ไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวโยมโดนพระไล่ยิงมั่ง
อืม
เดี๋ยวนู่นนี่ ช่วงนี้แหมมันเหมือนกับเปิดกรุ
อืม
พอธรรมดาเปิดกรุเจอพระเครื่องรุ่นเก่าวัดก็เฮกันนะแต่พอเปิดกรุครั้งนี้
ครับ ครับ
ส่ายหน้าไปตามๆกัน
เป็นไปได้ไหมครับว่าแจ็คคนเนี้ย จะมาฆ่าพระพุทธศาสนาเลียนแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่โด่งดัง
อย่างน้อยก็ค่าศรัทธาประชาชน จำนวนหนึ่ง ที่ศรัทธายังไม่ลึกซึ้ง
ครับอาจารย์
ยังเข้าไม่ถึงหลักแก่นธรรมของศาสนา แยกแยะคนกับศาสนาหลักธรรมไม่ถูกก็อาจจะพลอยเสื่อมลงไป
ตอนนี้ผมว่าคนนี้ต้องพิจารณาอย่าง
หนักหนักมาก
ท่วนถี่เลยว่า
หนัก
ผมยังไม่ทราบเลยว่าพระองค์ไหนแท้พระองค์ไหนจริงพระอาจารย์
แล้วตอนนี้นะพอเกิดข่าวนี้ติดๆนะ
ครับ
อามารู้สึกแวบเหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ไหม
ครับอาจารย์
คนใส่บาตรนี่วูบไปเลย วูบไปเลย
โอ้โห
จาก
ยอดตกอาจารย์
โอ้ เรียกว่า หายไปประมาณ 40%
เขากลัวพระหรือว่าเขายังไงไม่เข้าใจ
จาก ไม่รู้อะเรานั่งอยู่หน้าวัดเนี่ยนะเคยคนมาใส่ไอ้ตะกร้า ข้าวของแกงฉันอะไรเนี่ย
ครับ
2 ตะกร้าเดี๋ยวนี้เหลือแค่ตะกร้าเดียว
โอ้โหแล้วพอเลี้ยงลูกน้องเหรอครับ
ตอนนี้อาการหนัก
โอ้โหแย่เลย
อาการหนัก หนักด้วยหนึ่งนะเราไปบิณฑบาตข้างนอกก็ไม่ได้
เนื่องด้วยสถานการณ์มันแย่
ต้องสั่ง ให้หยุดตั้งหลายวัน
ครับผม
อาการตอนนี้มันหนักตรงที่ว่าเพิ่มเป็นพันเฉพาะจังหวัดนนท์
แล้วเราจะหาวิธีการยังไงที่ป้องกันที่แบบว่าพระชั้นผู้ใหญ่หลายๆรูปหลายๆรูปตอนเนี้ย โดนเพ่งเล็งไปหมดแล้วทุกอย่างชัดเจนหมดไม่ว่าจะเป็นพระกอพระขอพระคอเข้าไปเสร็จปั๊บเจอเหล้าเจอถุงยางอนามัยติดยาเสพติดแล้วเราจะหามาตรการป้องกันกันอย่างไรครับพระอาจารย์
น่ากลัวมันจะต้องรื้อฟื้นระบบสังฆกาลี
ครับ
แบบเก่าที่ติดตามลำพังสำนักพุทธ อะไรที่เขามีอธิบดีกรมการศาสนา
ใช่ครับใช่
สำนักพุทธกรมการศาสนาเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้เอาไม่อยู่แล้ว มันเหมือนโควิด ล็อกไม่อยู่กันแล้ว มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งสมัยก่อนนี้เอาอยู่เพราะอะไรพระราชาเด็ดขาด
ใช่รัชกาลที่ 9
อย่างสมัยพระเจ้าอโศก
โอ้พระเจ้าอโศกยุคโบราณ
แล้วก็สมัยรัชกาลที่2 ที่3เนี่ย
ครับ ครับ
เฉียบมาก ยุคนั้นนี่อลัชชีนี่ไม่กล้าไปเยอะ
ครับ
แต่พอมาทุดหลังเนี่ย เราไม่มีรัฐบาลที่เข้าไปจัดการด้วย แล้วพระราชา ต่าง ก็มีพระเมตตามี
ครับผม
อะไรพวกนี้เขาเรียกอะไรใจดีผีเข้า ใจดีผีเข้า
ครับผมเป็นห่วงพระพุทธศาสนาว่าตอนนี้มันกำลังที่ย่ำแย่มากพระอาจารย์พอไปเห็นแต่ละองค์แต่ละองค์ไปแล้วเนี่ยผมชักเสียวแล้ว
ก็ถึงเกิดเรื่องว่า2 วันนี้
ครับ
มีเรื่องขำอยากฟังไหม
ครับผมพระอาจารย์
มีคนอายุแก่กว่าคุณหน่อย
ครับ
มาเดินมองมองแล้วดู ถึงก็ท่านครับ <coughs> ผมจะมาให้กำลังใจท่าน
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
เรื่องอะไรให้กำลังใจเรื่องอะไรอ่ะ ขอให้กำลังใจท่านอยู่อย่าไปเหมือนเขา
ครับ โอ้เขาปรารถนาดีนะ
แล้วก็ปัจจัยมาถวาย 5,000
โอ้
ไม่เคยเจอนะไอ้ที่บอกขอให้ท่าน อยู่ ขอให้กำลังใจท่านอยู่
ครับ
อย่าไปเหมือนเขา
นี่แปลว่าเขาจ้างให้อยู่เลยไหมพระอาจารย์
ถึงไม่ให้สักบาทเดียวก็อยู่
ครับผมโอ้โหอันตรายมากๆแล้วล่าสุดเนี่ยนะมาข่าวพระอีกแล้ว เหมือนเดิมตอนนี้ผมชักสงสัยพระอาจารย์แล้วนะพระอาจารย์เก็บทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยจะเหมือนกับพระองค์นั้นไหมนะ
จะไปรอ
ใช่ไม่เขาบอกว่าแม้กระทั่งประตูเนี่ยผมชักสงสัยแล้วว่ามาที่นี่ประตูมีหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าเพราะพระองค์นี่ขโมยประตูไปขาย
งัดหมดขายหมดเลย อันนี้เขาเรียกมนุษย์สเปโต พวกเปรตในพระเหลืองชัดๆเลยเนี่ย
โอ้เป็นไปได้8 ปีนะพระอาจารย์บวชมา8 ปีแล้วไม่ได้เอา8 ปีเนี่ย
งัดไปหมด
มาชำระจิตใจตัวเองงัดประตูไปขายแล้วยังแถมไปตัดพระพุทธรูปเนี่ยอีกเป็นกองเลย
ไม่น่าเชื่อนะว่าหั่นพุทธรูปเป็นชิ้นๆ
ผมเป็นไปได้ไหมไอ้นี่กลับชาติมาเกิดไอ้พระองค์เนี้ย
เทวทัต
ไม่ใช่ไอ้พวกค้าของเก่ากลับชาติมาเกิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไอ้พวกตัดเศียรพระนะ
<laughs> ดูสิ ใช่ครับผมเพราะว่าผมว่าน่าจะกลับชาติมาเกิด
พอบวชแล้วอารมณ์ความเป็นพระไม่มีเลย
แย่
โยมยังคิดนิดหนึ่ง ถ้าเขาจะมาให้เราดีอย่างนั้นไอ้คำเนี้ยมันหลอกมาตั้ง ไม่รู้กี่ปีละงานสบายรายได้สูงอะ
โอ้มันไม่มีแล้ว
สะดุดหูไว้หน่อยนะงานสบายรายได้สูง ไม่มีในประเทศเขมร ต้องมามีที่ไทยนี่แหละ ดีกว่านั้นอีก
<laughs> ครับผมอาจารย์
งานไม่สบายแต่ปลอดภัยสูง เอางี้บ้างไหม งานน่ะไม่ค่อยสบายแต่ปลอดภัยสูง
ผมหนักใจแทนชาวพุทธจริงๆเนี่ยผมมาที่นี่นะพระอาจารย์นะ ตั้งแต่ผมไปมา101 7ย่านน้ำผมมาจบอยู่ที่พระอาจารย์หนึ่งคือวัตถุมงคลไม่สร้างสอง สร้างคนสร้างเนี่ยจากแยกคนจากคอควายเนี่ยให้มาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่ประเสริฐคือมีงานทำ ผมไม่เคยเจอ
แต่มาเชื่อมั่นพุทธเจ้า ในทางเดินอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ย
ครับ
ทำไมพุทธเจ้าถึงตัด2ข้อ8ข้อเนี่ยเอาอันนี้อัดเข้าไป2เลยนะ แทบจะไม่สนใจตัวอื่นเท่าไหร่อะ
ครับ
กัมมันตะอาชีวะ ถ้าการงานชอบเสีย เลี้ยงชีวิตก็ชอบ จะไม่ไปเลี้ยงในนรกและไม่ไปคุกตารางเด็ดขาดตอนนี้นะคุณดูคดีนะ
ครับ
คดีปล้นโกงหลอกต้มตุ๋น คนเนี่ยร้องไห้มา2 วันนี้สงสารข่าวข่าวหนึ่งอุ้มลูกไปล่ำลาลูก
อืม
จะต้องไปเข้าคุก
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะไปอะไร500 บาทเอง
ใช่ครับ
ไปออกไอ้บัตรอะไรนะ
ครับ
บัญชีเปิดบัญชี สมุดธนาคาร
ชีวิตคนเรามันมีแค่ละแค่500ครับ
500 บาท
โอ้โห
อาตมาเกิดมานะ70 กว่าปีเนี่ยก็เห็นปีเนี้ย ความตกต่ำทางจิตใจศีลธรรม ทำให้คนเนี่ยลดตัวไปเป็นเปรตกันเยอะมาก
อื
ตอนนี้อาตมาว่ามนุษย์สเปโตมนุษย์เปรตเนี่ย ไม่รู้มีกี่เปอร์เซ็นต์ของประเทศไทย
ม
โอ้โห ยุ่งเลยยุ่ง
ครับจะทำให้พระอยู่ยากไปด้วยดิตอนเนี้ย
แล้ว ตอนนี้ลำบากแล้วลำบาก
<laughs> ไปทางไหนก็จะไว้ใจได้อย่างไร
แล้วตอนนี้นะมันลุกลามก็มาถึงวัดด้วย
ครับ
มาแย่งมาหาอะไรต่ออะไร แย่งที่แย่งทางนี่เมื่อวานนี้จะมีคนบอกมาขอเช่าที่ ที่อาตมาซื้อให้คนงานตกงานเนี่ยนะ
ครับผม
บอกไร่เดียวก็ไม่ให้
อืม
เพราะว่าพวกนี้ได้ไร่เดียวได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวา
ใช่ครับ
เราอย่าชักศึกเข้าบ้านดีกว่า
<laughs> สู้ว่าตัดไฟแต่ต้นลมคือไม่ต้องมา
ใช่ ไม่ต้องมา ถ้าจะมาทำนะ
ครับผม
คุณไม่ต้องจ่ายค่าเช่า คุณทำเลยปลูกเลยแล้วเอาค่าแรงไป
อืม
ถ้าผลิตผลขายไม่ได้ ทางเรารับไปแจกเอง
ก็คือไม่ต้องมีพันธะไม่ต้องมีปัญหาตรงนั้นคือตัดแค่ตรงต้นลม
ตัดเลยใช่
โอ้โห
คือเดี๋ยวเขา คนเนี่ยนะ มันอยู่ไปอยู่ไปมันยึดเป็นของมันเลย
ใช่พระอาจารย์
เอาอารมณ์รู้สึกที่ของกูแล้วเป็นกูแล้วอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าครอบครองที่ปรปักษ์เกิน10
ใช่ใช่
ปีแล้วตอนนี้นะพระอาจารย์ จากปัญหาที่เกิดขึ้นกับวงการศาสนาเนี่ย เราจะ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกำลัง คือไม่ได้เข้าวัดเข้าวาหรือเปล่าขาดหลักธรรมในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า
อันมาว่าตอนนี้มันเกิดอะไรรู้ไหม
ครับ
เขามีคนพูดมาเห็นด้วยนะ
ครับ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มเกิดขึ้นเยอะในประเทศไทย
อืม
เวสสุวรรณ
อืม
โอ้พิฆเนศ ท้าวมหาพรหม
มาเต็ม
ราหุลอู
<laughs> มาเต็มองค์
ล้วนแต่แข่งกัน ไอ้นั่นจ่อยไปเลยนะ
ใช่ ไอ้ไข่ใช่ไหม
ไอ้ไข่
อ๋อไอ้ไข่ตกรุ่นไปแล้ว
จ่อย ไอ้ไข่จ่อยเลย
ใช่
ไอ้นี่แย่งซีน มา
หมดเลยตอนนี้
แล้วกำลังแข่งกันแล้วกำลังแข่งกันจะใหญ่ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก แล้วเห็นชัดเลย ดึงคนบรรลัยไวยวอด ดึงคนในห่างพระรัตนตรัย
อืม
ไม่รู้ว่า ท่านรู้ตัวไหมว่า ท่านกำลังขบฏต่อพระรัตนตรัย
ใช่ครับจริงครับ
ดึงคนออกไปนับถือเนี่ยต่อไปก็ไม่มีแล้วพุทธังสรณังคัจฉามิ
ไม่มีครับ
เวสสุวรรณสรณังละ
ใช่ต่อไปก็จะต้องมีนั่นแหละครับอย่างที่พระอาจารย์บอก
ตายเลย
<laughs> แล้วจะทำยังไงตอนนี้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นชั้นต่อๆไป
ใช่
รับรองได้ว่าเป็นไปตามคำพุทธทำนายที่บอกว่า
ต่อไปเนี่ยมันจะย้อนแย้งกันแล้ว
ครับ
เอพุทธังดีหรือเวสสุวรรณดี <laughs> แม้ที่ได้นะ
ครับอาจารย์
แค่โบราณว่ากินข้าวบ้านเจ้าทำงานบ้านนาย
ครับ
กินข้าวบ้านเจ้าทำงานบ้านนาย
ครับ
กินอยู่กับพระพุทธศาสนา
ครับผม
แต่ไปทำงานรับใช้เวสสุวรรณ
อืมจริง
มันเกิดอะไรขึ้น
มันผมว่าผมไม่ได้ว่านะจะเป็นเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้จักทำงานหรือเปล่าได้แต่ไปขอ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 ยิ่งกว่าชูชกอีก
เพราะเนี่ย เพราะว่า รัฐบาลส่งเสริมการขอ อาตมานี่ เจ็บปวดหัวใจ รับคนตกงานมาเนี่ย เดินเดินไปดูอ้าวทำไมเล่นโทรศัพท์ทำงาน
ครับ
กำลังเช็คว่ารัฐบาลจะให้เมื่อไหร่ให้เท่าไหร่
อ๋อ
เจ็บปวดหัวใจเลย
โอ้โห
ให้ซะจนติดโรคโอ้ยเดี๋ยวเยียวยาเดี๋ยวครึ่งคนละครึ่งสองครึ่งอะไร
มันทำให้คนขี้เกียจใช่ไหมพระอาจารย์
อัตตาหิอัตโนนาโถของพุทธเจ้า ถอยหลังไปเยอะเลย
อื
เสื่อมถอยไปเยอะเพราะคนเนี่ยจะไม่คิดอยากช่วยตัวเองเท่าไหร่
ม ครับ โอ้โห
ตอนนี้ก็ พระก็เลยเห็นรูปรายได้เห็นคนเข้าวัด พอเห็นคนเข้าวัดมากนึกว่าตัวเองเนี่ย กำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง
อื
เสียดายเมืองไทย
ม ครับพระอาจารย์
หลวงพ่อปัญญาอยู่อีกสักหน่อยไม่ได้
โอ้
เพราะว่าอาตมาเนี่ย กระดูกมันคนละเบอร์
อู้ครูบาอาจารย์
หลวงพ่อเราเยอะๆไหม
ใช่ครับ
เราไปแตะเขาก็ลำบาก
โอ้ไม่ไหวอะ
แต่ถ้าหลวงพ่อปัญญาเนี่ยเขาเรียกว่ากระดูกเบอร์เดียวน้ำหนักเท่ากัน
ท่านเฉียบขาดนะ ใช่ครับพระอาจารย์
ถ้าท่านอยู่ป่านนี้อาจจะเป็นสมเด็จ
<laughs> มีสิทธิ์ขึ้นแน่นอนพระอาจารย์
ใช่ แล้วท่านพูดอะไรเนี่ย เฉียบขาด
ครับ
ไม่เกรงใจเลย หลวงพ่อจะใช้คำสั้นๆคำ อย่าอยากได้เงินคนโง่ๆมาสร้างวัดเลย
อืม
ปล่อยให้วัดมันล้าง ดีไว้คนข้างวัดมันโง่
คมมากเลยพระอาจารย์ตอนนี้นะฮะไปทางไหนนี่เวสสุวรรณ
เวสสุวรรณกำลังสร้างไง
ท่องกันหมดเลยนะ
ตอนนี้แล้วกำลังที่ออกแบบอีกบานเลย จะมีเวสสุวรรณถืออะไรถืออะไร ไม่ท้ากระบองอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวคงมีอะไร เวสสุวรรณถือพญานาค ฉก ฉก
ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีกวักแล้วนะ
แล้วมีฝัก
เวสสุวรรณกวักทรัพย์แล้ว
โอ้
สร้างแล้วครับ
นั่นไงเห็นไหม
ได้ข่าวว่าแล้วตอนนี้ที่สมุทรสงครามวัดแตกแล้ว
เนี่ย แล้วตอนนี้รับรองเลยนะ
ครับ
พระรัตนตรัยก็จะค่อยๆถอยห่าง จะหันไปหาสิ่งเหล่านี้ แล้วต่อไปนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงแล้ว ที่ว่าเราจะดึงกลับมาได้ ง่าย
ครับ
เพราะคนลองหลุดไปตรงนู้นแล้วไป ยากที่จะกลับ เพราะว่า
แย่
มันมีคนโปรโมท
ครับอาจารย์
เชื่อว่าตอนนี้นะ มันเหมือนยุค
จตุคามรามเทพ
จตุคาม ตอนนั้นเขาสร้างรีโมทประชาสัมพันธ์เขาประชาสัมพันธ์หมดเป็นหลายแสนนะ
ครับผม
ที่ตีข่าวทำอะไรเนี่ย การตลาด ใช้แบบทุ่มเลยอ่ะ ตอนนี้ก็มาเห็นแล้วเนี่ยทีวีออกหลายช่อง
ทุกช่อง
แล้วก็บอกว่า อย่าไปว่าเขาเลย ความเชื่อของใครก็ของใคร เนี่ย
แต่ผมสงสารไอ้ไข่นะไอ้ไข่ไอ้ไก่ ไล่ลงมา
ไอ้ส้มฉุน
ไอ้ส้มฉุนเรียบร้อยตกกระป๋องเรียบร้อยตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ เอาเถอะถ้าหากว่าคนเนี่ย ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย เขาบอกว่าเนี่ยยุคข้าวยากหมากแพงอะไรต่ออะไรก็ตาม มันเกิดขึ้นในช่วงยุคมนุษย์ไร้ศีลธรรมไม่ประกอบด้วยศีลธรรม มันก็จะเกิดภาวะทุกข์ยากอยากเข็น
ครับ
ลำบาก
ครับอาจารย์
ถ้าลองกลับมาอยู่กับพระรัตนตรัยให้มั่นคงเถอะ อามาว่าเราอาจจะดีวันดีคืนก็ได้
ก็คือถือศีลให้ครบศีลห้า
ใช่
ปฏิบัติตัวให้ดี
ใช่
เข้าวัดฟังธรรม
แล้วถามว่า เวสสุวรรณน่ะ มาสร้าง อะไร พลิกได้ไหมว่าคุกตารางหยุด พอสร้างเวสสุวรรณแล้ว เอาไหมว่า เขตท่านอยู่เขตอะไรเวสสุวรรณวัดนั้นน่ะ
สมุทรสงคราม
อยู่เขตอะไร
ที่ดังสุด
เอาว่าจังหวัดเนี้ย ฆาตกรรมอาชญากร ลดลงไหม
น่าคิด
ถ้าคดีลักทรัพย์ไม่ลดฆ่ากันไม่ลดชู้สาวไม่ลด หลอกลวงกันด้วยวาจามันเสียเงินเสียทองกันเยอะ และขี้เหล้าเมายาเพียบ เวสสุวรรณรับผิดชอบเปล่า
น่าแจ้งตำรวจจับนะเนี่ย จริงๆแล้วพระอาจารย์ ตอนนี้นะมีผมได้ยินเขาพูดกันมาเขาบอกว่าไอ้เหรียญรุ่นเนี้ย โอ้โหจะทำให้คนทำมาค้าขึ้นร่ำรวย แล้วผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งแทรกมาว่ามึงก็ลองกลับไปดูที่จังหวัดเขาสิมีคนจนอีกกี่คน
เรา
โอ้นี่มันเป็นน่าคิดนะพระอาจารย์
น่าคิดน่าคิด
ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรวยได้
เนี่ย แล้วตอนนี้นะ
ครับ
จังหวัดนั้นน่ะโควิดก็เยอะ อะไรต่ออะไรเศรษฐกิจก็พังระเนระนาด
เอ๊ะอย่างนี้ทำไมไม่ขอท้าวเวสสุวรรณ
นี่ ทำไมคนสมองไม่ แม้เจ็บใจสมองไม่ติดเครื่องกรองเนี่ย
<laughs> จริงๆต้องเอามาติดเครื่องกรองที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ พระอาจารย์บอกธรรมะเป็นในๆแล้วว่าคุณจะมีอะไรก็ช่างนะครับคุณทดลองดูไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดใดคุณลองเดินเข้าไปที่เขาติดโควิดกันก็ได้ถ้าคุณไม่ติดกลับมานั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณ
แน่นอนเลยแต่ในแม่ เสียดายนะ
ครับ
เสียดายว่ายุคนี้เนี่ย เรามาสิ้นปูนสิ้นทองเหลืองสิ้นไปทำปั้นกัน แทนที่จะมาปลูกบ้านให้คนยากคนจน
อืม
บ้านเอื้ออาทรอะไรต่ออะไร
ครับ อืม
ไปอยู่กับไอ้วัตถุที่พึ่งพา ไม่ได้ทุกคนน่ะ แต่สมมติว่าไป10,000 คนเนี่ย
ครับ
อาตมาว่าได้ไม่ถึง1,000 คนหรอก
พระอาจารย์กำลังจะสอนให้รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
อะไรก็ตามนะ
ครับ
ถ้ามนุษย์ตัวเองไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยง
ครับ
ศาสนาอื่นเขาก็ว่านะ
ครับ
ถ้ารีบไม่รีบช่วยตัวเองก่อนนะพระเจ้าก็ยังจะดูก่อน พระเจ้าจะขอดูก่อน
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยใช่
ยังไม่กล้าเข้าไปช่วย
ครับผมอาจารย์
พระเจ้ากลัวผิดหวังเหมือนกัน ถ้าไปช่วยคนที่มันไม่ช่วยตัวเองอ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพระเจ้าช่วยไม่สำเร็จมันก็จะมาด่าพระเจ้าเอาอีก
ก็นั่นนะสิเพราะตอนนี้ผมถึงว่าผมมาสังเกตที่วัดสวนแก้วนะท่านผู้ชม
นั่น
ไม่มีการที่ไม่มีเลยเจ้าหลวงพ่อทันใจก็ไม่มีให้ขอไม่มีอะไรให้ขอเลยนอกจากของานที่นี่
ใช่
ถ้าใครไม่มีงานมาขอที่อาจารย์พยอมรับรองท่านได้ทันทีตกงานมาที่นี่
มาเลยขออย่ามีสี่ขี้
เครียดแล้วมั้งครับอาจารย์
ขี้เกียจขี้เมาขี้ขโมยขี้ขอยำฮา ไอ้คำนั้นน่ะ
ครับอาจารย์
ขอสวนรัฐบาลเลย จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อ๋อ
มาเอาไอ้สี่คนนี้ตามไปด้วย
ก็น่าเอาไปมอบให้พระอาจารย์โอ้โหชีวิตคนเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ พระอาจารย์ท่านกำลังให้ธรรมะกับท่านผู้ชมทางบ้านว่า สิ่งใดก็ดีถ้าตัวเองไม่ทำด้วยตัวเองแล้วไม่มีวันสำเร็จเด็ดขาดจะไปหวังพึ่งท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ได้
ทำ ใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ
ครับ ครับ อืม
มันไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าไปคนไปมัวตั้งอ้อนวอนศาสนาพุทธนี่ไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอน
ครับ
มันศาสนาพึ่งตัวเอง
อืม
ไปนั่งอ้อนวอนอยู่ถ้าอ้อนวอนสำเร็จนะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าโลก
โอ้ขออย่างเดียวประเทศไทย
ขออย่างเดียว
นี่ตอนนั้นนะพระอาจารย์พม่านะมันหัวเราะ คนไทยโอ้โหถ้าขอได้นะถ้าหลวงพ่อทันใจขอได้ขอไม่มาประเทศไทยหรอ
พอหลวงพ่อท่านใจอยู่ประเทศมัน
ผมขออยู่ที่นู้นแล้ว มันบอกว่าผมไม่ต้องมาทำงานประเทศไทยแล้ว
นี่ คุณรู้สึก เสียดายเลือดเนื้อเชื้อไขชาติไทยไหมที่ถูกหลอกไปทำงานที่เขมรเนี่ย
ครับ ครับ โอ้โหแบบผมโคตรเจ็บใจเลยในฐานะที่ผมคนไทย
นี่ ตอนนี้นะมันเอาไปฆ่าทิ้งด้วย
มันให้อด
แล้วฆ่าทิ้งด้วยโยมยังคิดนิดนึง ถ้าเขาจะมาให้เราดีอย่างนั้นไอ้คำเนี้ยมันหลอกมาตั้ง ไม่รู้กี่ปีละงานสบายรายได้สูงอะ
โอ้มันไม่มีแล้ว
สะดุดหูไว้หน่อยนะงานสบายรายได้สูง ไม่มีในประเทศเขมรต้องมามีที่ไทยนี่แหละ ดีกว่านั้นอีก
ครับผมอาจารย์
งานไม่สบายแต่ปลอดภัยสูง